ในทุกๆวันนะคะหมายก็จะต้องดื่ม เอสชัวร์ Coffee ก่อนค่ะ แก้วแรกเลยนะ เพราะว่าใน เอสชัวร์ Coffee เนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าอิ่มทุกคนคือไม่ต้องทานจุกจิกไปเลยค่ะ หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วในนี้นะคะมีสารสกัดที่ช่วยทำให้เราลดไขมันในช่องท้องได้ด้วย และมีสารสกัดอีกหลายตัวนะคะ ที่ทำให้เราลดไขมันลดเซลลูไลท์คอเลสเตอรอลได้ด้วยทุกคนคือมันดีมากๆเลยค่ะ หอมมากเลยได้กลิ่นไหมได้กลิ่นไหมนี่คือกินจนแบบเอวหลวมหน้าท้องแบนไปหมดแล้วนะคะ นี่คือเรื่องจริงนะทุกคนคือแม่ลูกสามไม่ต้องผอมมากแต่ได้ขนาดนี้หน่อยโอเค ได้ขนาดนี้ในขณะที่เรายังกินแบบ กินของที่ชอบได้ แต่ช่วงที่กินกาแฟประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยเราจะกินอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่ามันอิ่ม แต่ด้วยความอิ่มตรงเนี้ยคุณรู้ไหมว่าการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีเนี่ยไม่ควรอด กาแฟตัวนี้มันทำให้เราอดแล้วก็หยุดปากเราได้ หน่อยรู้เท่าทันค่ะ นี่เลยเราก็เลยจะต้องกินโปรตีนทุกวันคุณกินโปรตีนของอะไรก็ได้นะ เพื่อให้วันหนึ่งเนี่ยร่างกายได้รับโปรตีนเพียงพอ เพราะถ้าได้รับโปรตีนเพียงไม่เพียงพอเนี่ยเราอดอาหารไปแล้วมันไม่มีกล้ามเนื้อที่จะไปแทนที่ไขมัน กล้ามเนื้อเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าช่วยเผาผลาญไขมันนะ แต่กล้ามเนื้อเนี่ยทำให้เราสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ นี่เลย ในหนึ่งซองนะคะของโปรตีนเราเนี่ยให้โปรตีนถึง ยี่สิบ กรัมนะคะ นี่โปรตีนเพอร์ลีนค่ะ แล้วก็มี phytonutrient จากผักผลไม้เจ็ดสีกรดอะมิโนแปดชนิด วิตามินและแร่ธาตุเก้าชนิด ถ้าถ้าเกิดว่าเรากินมื้อเย็นเนี่ยแทนมื้อเย็นก็คือทานได้เลย เพราะว่า วิตามินต่างๆ ครบถ้วนไม่ขาดสารอาหารนะคะ นี่ อยากจะให้ทุกคนที่ดูแลหุ่นนะ รักสุขภาพเนี่ยดูแลให้ถูกทางดูแลให้เป็น เราจะได้สุขภาพดีถาวรทั้งสุขภาพทั้งหุ่นนะคะ คือหน่อยเมื่อก่อนเนี่ยตอนอายุ ยี่สิบ เนี่ยหน้าแก่กว่านี้นะคะ พอจะเข้าเลขสี่ก็ดูเด็กกว่าเดิม เพราะอะไรเพราะว่าเราดูแลตัวเอง ถามว่าดูเด็กกว่าเดิมใครบอกบอกตัวเอง คนเราต้องบอกตัวเองนะ ต้องชมตัวเองไม่มีใครชมเราต้องชมตัวเองค่ะ